อยู่ได้เป็นสามสิบปีนะ เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรวะเนี่ย วันวันหนึ่งผลิตได้สักกี่ชิ้น
วันหนึ่งก็จะได้จะจะได้ประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบใบครับผม
เคยมีสภาพแบบเสียมาไหม
มันก็ต้องมีทุกโรงงานอยู่แล้วครับ
เนาะ
ใช่ครับผม
มันเกิดจากอะไรฮะ
มันเกิดจากการหลอมผิดพลาดการให้ไฟผิด แล้วก็อาจจะมีการจัดเก็บที่ผิดพลาดด้วยนะครับมันเกิดขึ้นได้หลายปัจจัยมากเลยครับ
อืม ส่วนใหญ่เป็นแนวไหน
สมมติให้ไฟผิดก็จะมีรอยแตกบ้าง
รอยแตก
ใช่
อ๋อแล้วทำไงทีนี้
บดใหม่
บทใหม่
บดใหม่ย่อยใหม่เป็นผง
เริ่มต้นนับหนึ่งใหม่
ใช่ครับผม
อ๋อแล้วก็ถึงมาทำอย่างนี้อีกครั้งหนึ่งแล้วความทนทานอ่ะถามหน่อยความทนทานเป็นไง
ทำใหม่อีกรอบหนึ่ง ลองทุบดูเลยดิ
ลองทุบดูได้เลยโอ้โห เอ้ย เจ็บเข่าแข็งมากอยู่ได้กี่ปี
ไอ้พวกนี้มันเป็นตัวเดียวกับถังน้ำอะครับถังน้ำบนดาดฟ้าเลยตัวเดียวกัน
อยู่ได้เป็นสามสิบปีนะพูดถึงกระบวนการผลิตแบบนี้มีเจ้าอื่นอีกไหมมีคู่แข่งไหม
ไม่มีครับผมมีแต่เจ้าเราเจ้าเดียวที่เอาขยะรีไซเคิลมาทำ